เกี้ยงไอ้เหี้ยกระจอกจริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ยโบบายเกี้ยงไอ้เหี้ยกระจอกจริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ยโบบายจอกจริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ยโบบาย
จอกจริงๆนะเว้ยเหี้ย โบบาย
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเดี๋ยวแม่งก็เติมให้แม่งไถมาเรื่อยๆไอ้สัตว์ไอ้กิวส้นตีน โบไปโบไปโบไปกระจอกไอ้เหี้ย
ใครตายเติมมาเร็ว โบไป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 ไอตองไปแถบหน้าวัดไอตอง
ไป ไหนอ่ะมันกินซ้ายซ้ายล่างสุดแล้วโบขึ้นบนเว้ยมันหมดเลย
เออหมดแล้วหมดแล้วตกหมด มึงด่ามันได้นะเว้ยเหี้ยโง่
เราได้เห็น เราได้เห็นไนท์สั่งจุดไหนมัน safety สุดๆที่ไนท์ยืน
ใครตายเติมมาเร็วๆเอาให้หมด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 
ไป
ไอ้วอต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 ข้างบนเห็นมั้ยไอ้วอต หมด สวย สวยเพื่อนสวย กระจอกไอ้เหี้ย ลงฟังไอ้เช้งเลย
safety
แตกหมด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 เหี้ยโคตรขี้ข้าเลยสัตว์ เหี้ย แล้วพรุ่งนี้มึงจะชนะกูยังไงวะเนี่ยไอ้กระจอก เหี้ย วาย
มา ฟังกูนะหยุดโบกดมาแบบคนที่หยุดโบเตรียมโบพร้อมกันนะ
พึบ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  โอ้ยตกหมดตกหมดตกหมด หมดหมดหมด เหี้ยเขากระจอกเลย ไอวิวมึงใส่ขวานดูโบดิวิว เหี้ยเขากระจอกเลยสัตว์
ปิดหน้าวางไปแล้วโบไปโบไป โบไปเรื่อยโบไปเรื่อย แม่นี่ก็หลอกจากห้องตาย ฟังกูนะฟังกูนะ แม่งไม่มีเหี้ยเลยแม่งเติมแบบว่าเติมแบบเติมหน้าโบไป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 
กระดาษ
มาออกขวาล่าง
เอาขวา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 
แล้วโบยาไปโบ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 
หมดหมด โคตรขี้ตีเลยเหี้ย
เหี้ยไม่ได้สูสีควยให้กูมานั่งทำของสู้กับกิวขยะเนี่ยนะ
หมด
เอ้ยเราแอบโบเติมเหี้ยขี้ตีนไอ้สัตว์ สวย มึงฟังกูนะมึงเห็นไอ้วอสป่ะไอ้วอสเออซ้ายซ้ายรถถังไอ้รถถังเฮียเนี่ยเออใครเติมเข้าลงมามึงโบเลยมึงชิดล่างระโบไว้ชิดล่างระโบขึ้นบนชิดขวาล่างระโบขึ้นบนไอ้ตัวอื่นมึงปล่อยเลย
มีเอส
ชิดขวาล่างชิดขวาล่างสุดช่องขวาสุดช่องขวาสุดระโบขึ้นบน
มึงบอกให้ GOC โบไปเลยไอ้ตองบอกให้ GOC โบไปเลย
ช่องขวาสุดระโบขึ้นบน
ทั้งหมด
โคตรขี้ตีนเลยเฮียมึงเห็นไอ้คิงอาร์เธอร์ป่ะ เออ
ชิดขวา
ชิดขวาสุดระโบขึ้นบนไว้ชิดขวาสุดระโบขึ้นบนไว้
เออตัวหลังตก
เฮียอ่อนยิบหาย
สวยเพื่อนสวย
ฟังมาคุยดีนะหยุดโบหยุดโบแม็กซ์น้ำแม็กคนละทีแม็กซ์น้ำแม็กคนละทีเตรียมโบนะ1 2 3โบ
พับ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  ตกตกตกหมดตกหมด ไอ้คิงอาเธอร์เห็นนะ
ตัวเดียวเลยเพื่อน
ควรมันยังใบ้อยู่เลยมันยังโง่อยู่เลยน่ะไอ้เหี้ยมึงดูดิมันโง่มันไม่แก้ใบ้อ่ะอยู่เลยน่ะไอ้เหี้ยมึงดูดิมันโง่มันไม่แก้ใบ้อ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโคตรโง่เลยไม่แก้ใบ้ไหม
ตายไปแล้วตายแล้ว
บ้ายับไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงยิงใบ้มาเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยแม่งโง่ไอ้จิวพวกแม่งอ่ะ
มันไถมาโง่ๆเว้ยเราเก่งกว่าเยอะโบไป
ดูดิตกหมดดูดิแพ้แพ้ไอ้เหี้ย
โบไว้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 มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเว้ยมันจะหมดแล้ว โบไปโบไปมันออกซ้ายแล้วมันออกซ้ายแล้วเราชิดล่างมาชิดล่างแล้วโบมาชิดล่างชิดล่างเออชิดล่างขวาแล้วโบออกซ้าย
ใครตายรีบเติมมาเร็วๆ ดูดิดูตกดิดูตกดิดูตกดิไอ้เหี้ยดูตกดิไอ้เหี้ย เออดูดิตกหมดเลยเหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันโบแรงจังวะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปโบ มีวิ่งเติมของ
ด่าด่าด่าก่อนด่าก่อน
เติมของด่ามันด่ามัน ขวาล่างสุดขวาล่างสุดเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยค่าย ลงมาขวาล่างสุดก่อนลงมาเลย
เร็วเร็วเร็วเพื่อนเร็ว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 ลงมาลงมาลงมา
เอาไอ้ยาเขาไม่โบหวยมั่วซั่วหมด มึงฟังนะไอ้มึงฟังนะไอ้ที่เกี่ยวเล่นกินขวาเด็กขวาสุดมาที่ขวาสุดมาแล้วแม่คนนี้1 2 3ขึ้น โอ้
เฮ้ยเจ๊อยู่เนี่ย
แค่กินพอนะ
เจ๊
โบไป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 ทางกูลงมาทางกลางลงมาทางกลางชิดซ้าย
แม่บอกว่า
ชิดซ้ายล่างชิดซ้ายล่างนะ เตรียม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 ไอ้เหี้ยกูติดแถวก่อน
ไอ้บูธมันจะมีวีตัวนึงที่มันร้อยเจ็ดต่อรัวๆแต่
มึงฟังนะ
ไล่ทุบไง
ฟังนะไหนๆเราไม่มีคิวเล่นนะชิดซ้ายเดินไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมานิดนึงอย่าไปมั่วบ้านงานนะ
ไอยามันบวก GOC แล้ว AP มันชนะวาร์ป
เดินขึ้นมาตรงกูเลขหนึ่งอ่ะมึงฟังกูนะอยู่แค่สองช่องซ้ายนะอย่าอยู่ช่องสามนะเดี๋ยวมึงล้างท่อนะข้างบนนะแม็กซ์เมทมาที
โดยโบมันเหรอ
ชิดซ้ายสุด
กล่องไอเจขึ้นกล่องไอเจขึ้นคน
2 3ซ้ายบนสุดไปขึ้นไปโบ
เจกดด้วย
อ่ะปล่อยเลยกลับเลยเราไม่ทำไอ้กองโจร ลงซ้ายล่างซ้ายล่าง
เอลซีมันโดนลุมสองคิวอยู่
มันมั่วเลยข้างบนนั่นแหละ
หน้าวาร์ปแล้ว
ไอ้มาลงมาล่างกลางลงมาล่างลงมา ซ้ายล่างเร็วๆลงมาซ้ายล่างมาตั้งซ้ายล่างกู
ไม่ต้องเบรกขึ้นไม่ต้องเบรกขึ้น
เบรกขึ้นนะเตรียม
รอ ปุ๊บมันจะมีที่หลอดลงไปไล่ล่าเลย
เปลี่ยนทางห่างไปทุ่มใจ
เอ
โอ้ยเหี้ยล้มแผลเลยเหี้ย โอ้ยเหี้ยโคตรกระจอกเลยสัตว์
วิ่งลงก่อนวิ่งลงก่อนให้มันรู้ว่ามัน
วิ่งลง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 
กดพลังเพี้ยนหน่อยกดพลังเพี้ยนหน่อย
ซ้ายซ้ายนี่ไปดังก็ช่างเดี๋ยวเอาไปใหม่
มันดื้อเหรอ
กดฝั่งไอ้นี่ฝั่งนั้นขึ้นอีกชุดนะและซ้ายนะ1 2 3ขึ้น
เอไปหลอดนะ
ล้มอีกแล้วเหี้ยว้ายเย็นแม่มึงจะโซอะไรมาชนะกูเนี่ยพวกเนี้ย
ลงมา วิ่งลงมาด่ามันด่ามันด่ามันให้มัน
เออชอบดิเพื่อน
ลงมาลงมามึงเดินลงมาให้มันเติมให้มันเติมที่เดิมให้มันเติมที่เดิมมึงเก็บแต้มคิวไว้ตัด
เออหมดหมด มาเร็ว ข้างในข้างในข้าง เฮ้ยมึงไปไล่หันข้างในทำไมแค่ตัวเดียวอ่ะมึงเป็นบ้ากันมั้ยน่ะ
เหมือนเดิมนะ1 2 3ไปขึ้น
หลอดร้อย
มาอีกก็หมดอีกหมดอีกมาอีกก็หมดอีก3ชุด3ชุด ชอบดิชอบเลยหมดเลย
ตายแล้วโบไปเออ
ไอ้ยมึงปั๊มกันด้วยนะเว้ย
โบไปโบไปเอาให้เกี้ยงเอาให้เกี้ยงเอาให้เกี้ยงเอาให้
เร็วเร็วเร็วปะหมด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 เช็คหมดเช็คหมดหมด
คิงเกิดว่าคิงเก๋า
40 40 40
คนที่จะเอา
ไปลงมาสายล่าง ลงมาก่อนลงมาก่อนหลอดไว้หลอดไว้ เอาเดี๋ยวแม่ทีนี้เป๋เลยทีนี้เป๋เลย
หัวของ
ลงมาลงมา
มากันให้แน่
เอ้ยเยี่ยเยี่ยพวกว่ากูแรปมาก่อนวันที่พวกมึงคลอดมันน่าตลกเพราะกูต้องพยายามมาเปลี่ยนตัวเองให้พวกมึงชอบทั้งที่กูคือต้นแบบที่สร้างมาให้พวกมึงลอกอย่าได้คิดว่าพวกมึงรอดก็หลงทางหรือเรียกอีกอย่างว่าพวกมึง lost กูไม่ต้องหลอกแค่มีพรสวรรค์และนั่นแหละคือข้อดีกูทำเพลงเพื่อฆ่าตัวเองแหละแต่ทุกวัน
หมดหมดแตกอีกแล้วอะดูดิไอ้เหี้ย50ไอ้สัตว์50 50
ลุมหนึ่งสะท้อน
50
ดนตรีสงเคราะห์กูก็แค่พูดไปตามจริงแต่ยืนอยู่บนวิถีเฉพาะก็แค่นั้นแม้ไม่ใช่เพลงที่เข้าถึงง่าย
ก็หมดดูดิ50เออ ไอ้เช้งเรากลับไปเติมปั๊มก่อนได้นะเว้ย
ให้พูดยังไงก็
บีวิ่งเลยบีวิ่งเลยบีวิ่งเลย
มึงเป็นรุ่นลูกไปเรียนให้จบมหาลัยพวกกูไม่ฟังวัยรุ่นพูดดิสแม่ง on stage ไปเปิดดูในคลิปวิดีโอเฮ้ยระดับนักเลง
ตอกน้ำแป๊บมาลุกขึ้นมา มาช่วยกันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ยอย่าตกบทไว้ตกบทไว้ไอ้ควายโคตรโง่เลยไอ้เหี้ยดูดิ ไอ้เหี้ยโง่ยิบหายสัตว์ ไป ควายด่าด่าเลยด่าเลยเหี้ย บีวิ่งเลยบีวิ่งเลยบีวิ่งเลย
นี่มันแรปเกม สู้ไม่ได้ก็เลยต้องพิมพ์ขู่เอาชีวิตมึงเจอแต่เรื่องง่ายๆคนร้องอย่าเสือกมาขู่เขาเพลงดิสกูทำมานานจนคนเขา
อุ้ยตกหมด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 
เพลงมึงออกมาที่ไหนที่เคยฟัง
ตกหมดตกหมดตกหมด
ไปคิดชนะใครมึงโวยวายจะเป็นจะตายพออยู่ต่อหน้าก็ได้แค่มองกูจากระยะไกลมึงมันพูดมากแต่ทำหน้าที่มึงเอาแต่ถ่ายรูปกูยังไม่พูดเลยสักคำ
ควยพอทับหลวงกูมาแม่งก็ขี้ตีนดีๆนี่เองไอ้สัส
เมียมึงก็ดีนะถ้าเกิดว่าแสงไม่เข้าก่อนรับรองกูจัดจ้านซะยิ่งกว่าต้มยำก่อนด่ากูดูหนังหน้าตัวเองหายิ่งกว่าแม่ค้าส้มตำถ้าข้องใจกูท้าให้ยกมือได้ขนาดหน้ามึงเจอกูก็ยังต้องยก
อุ้ยตกหมดตกหมดตกหมดอุ้ยตกหมดตกหมดตกหมด
เสนอหน้ามา
อุ้ยตกหมดตกหมดตกหมดอุ้ย
เด็กเมื่อวาน
อุ้ยอุ้ยตกหมดไอ้ควาย เหี้ยโง่ยิ่งหาย
โกนหัวต้องเชื่อ